เป็นโปรแกรมที่ Expert หลาย ๆ คนมองว่าเป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในรอบระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ สามร้อย ล้านเหรียญหมดภายใน เก้า วัน ถ้าใครที่พลาดการเตรียมตัวจะต้องเตรียมตัวยังไง สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโปรแกรม California Dream for All นะครับ เป็นโปรแกรมที่ Expert หลาย ๆ คนมองว่าเป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในรอบระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ การเตรียมตัวเพื่อใช้โปรแกรมนี้นะครับ หลาย ๆ คนอาจจะได้ยินมาบ้างแล้ว หรือไม่เคยได้ยินมาก็แล้วแต่นะครับ โปรแกรมนี้มันออกมาครั้งแรกเมื่อมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาให้เงินมาสาประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เพื่อช่วย first time home buyer นะครับในการซื้อบ้าน up to ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของราคาบ้านที่จะซื้อ โปรแกรมนี้ออกมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ สามร้อย ล้านเหรียญหมดภายใน เก้า วันนะครับผม ทีนี้ทาง CalFA นะครับประกาศออกมานะครับว่าจะช่วยเงินตรงนี้อีกนะครับ แต่ว่างบเนี่ยจะน้อยลงจาก สามร้อย ล้านเหรียญนะครับ จะเหลือแค่ สองร้อย ล้านเหรียญ แต่ว่ายังไม่กำหนดนะครับว่าวันที่จะออกเป็นวันไหนนะครับ แค่บอกว่าเป็นช่วง fall นะครับผม ดังนั้นหัวข้อหลักวันนี้ที่เราจะพูดก็คือว่าถ้าใครที่พลาดโปรแกรมนี้ต้นปีที่ผ่านมา การเตรียมตัวจะต้องเตรียมตัวยังไง เราจะมี qualification เราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับในการสมัครโปรแกรมนี้นะครับผมขอเกริ่นก่อนนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่ทาง CalFA นะครับเขาช่วยออกเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีบ้านมาก่อน หรือมีบ้านมาแล้วก็ตาม แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหรือครอบครองบ้านเนี่ยในระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับเราสามารถไปใช้ในการวาง down payment หรือจะในส่วนของ closing cost ก็ได้นะครับถามว่ามันดีขนาดไหน มันดีมากเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าตอนนี้ใครกำลังดูบ้านอยู่นะครับแล้ว qualify ที่ เจ็ดแสน แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเออฉันจะเอาเงินที่ไหนมาวาง down payment หรือแบบบางทีเราไม่มีเงินเก็บในส่วนของ closing cost หรือต่อให้มีเงินเก็บในส่วน closing cost ก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราอยากที่จะเก็บเอาไว้ใช้จับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะก็เขามาปลดตรงนี้ให้หมดเลย ถามว่ามันดีขนาดไหน มันดีตรงที่ว่า หนึ่ง ถ้าเรา qualify ที่ เจ็ดแสน แล้วนะครับ เราสามารถได้เงินเพิ่มไปที่แสนสี่ใช่ไหมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถซื้อบ้านที่อาจจะใหญ่ขึ้นนะครับผมอาจจะเปลี่ยน neighborhood ที่ดีขึ้น หรืออาจจะเปลี่ยน location ที่มันใกล้ที่ทำงานมากขึ้นนะครับผมหรือกรณีถัดไปเราถ้าเราไม่อยากซื้อบ้านที่ราคาสูงขึ้น เราสามารถเก็บเงินที่เราคิดว่าจะวางดาวเนี่ยครับเก็บเข้ากระเป๋านะครับผมไม่ต้องใช้ตรงนั้นนะครับเราเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมาใช้แทนนะครับผมทำให้เงินที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องไปขอคุณคุณพ่อคุณแม่มานะครับเราสามารถไม่ต้องไม่ต้องไปขอตรงนั้นแล้วไอ้เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราสามารถมาใช้ตรงนั้นหมดเลย มีหลายเคสมากเลยครับที่มอสเจอมาก็คือว่าเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โปรแกรมตรงนี้นะครับไปซื้อบ้านโดยที่ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าสักบาทเดียวนะครับผมทีนี้ข้อกำหนดอย่างที่มอสพูดไปนะครับหนึ่งก็คือต้องเป็น first time home buyer นะครับผมสอง credit score จะต้องไม่ต่ำกว่า หกร้อยแปดสิบ หรือว่าถ้าเราเป็นกลุ่มคนในที่เรียกว่า low income นะครับเขาขอแค่ หก ร้อยหกสิบ ก็สามารถ qualify สำหรับโปรแกรมนี้แล้วนะครับผมข้อ สาม ถัดไปเนี่ยจะต้องเขาไม่อนุญาตให้เราใช้ co-signer นะครับใครก็แล้วแต่ที่จะซื้อบ้านเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนในครอบครัวหรือญาติที่จะต้องเป็นเจ้าของบ้านนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราจะขอใครก็แล้วแต่มาขอกู้ร่วมนะครับเขาไม่สามารถให้ใช้ตรงนั้นนะครับผมนี่ก็เป็นข้อกำหนดหลักๆแค่นั้นเองนะครับทีนี้ขั้นตอนการจ่ายคืนของ loan เสริมตัวนี้นะครับทาง CalFA เขากำหนดมาว่าการที่เราจะจ่ายคืนนะครับหนึ่งเลยถ้าเราขาย property นี้ทิ้งนะครับเราจะต้องแชร์ราคาบ้านที่สูงขึ้นมาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คืนให้กับ CalFA นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราซื้อบ้านมาที่ เจ็ดแสนเหรียญนะครับผมเราขายไปได้ ห้า ปีผ่านไป เราขายทิ้งเราได้ราคาบ้านมันสูงขึ้น แปดแสนนะครับเราได้กำไรมา หนึ่งแสนใช่ไหมครับ หนึ่งแสนตัวนี้เราต้องแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สองหมื่นเนี่ยให้กับทาง CalFA อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือ แปดหมื่นเนี่ยครับเป็นของเราถือว่า win-win เป็นอะไรที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับคืนให้เขาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเราไม่ขายบ้านทิ้งล่ะเราจะเก็บบ้านให้ลูกให้หลานอยู่ไปเรื่อยๆนะครับยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีนะครับแล้วเราจะคืนเมื่อไหร่เราไม่ต้องคืนใช่ไหมไม่ใช่นะครับ CalFA เนี่ยเขาบอกมาว่าถ้าเราครอบครองบ้านครบ สามสิบ ปีแล้วนะครับเราจะต้องคืนเงินทั้งหมดนะครับเอ่อเงินเงินต้นทั้งหมดนะครับบวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้านที่มันสูงขึ้นณเวลานั้นนะครับคืนให้กับ CalFA อ่านี่ก็จะเป็นอีกข้อกำหนดหนึ่งนะครับผมสุดท้ายนะครับก็คือทาง CalFA เนี่ยเขาให้เรารีไฟแนนซ์ได้ หนึ่ง รอบ ถ้ารอบที่ สอง เราจะรีไฟแนนซ์แล้วเนี่ยเขาจะขอเงินคืนบวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้านที่สูงขึ้นมาทั้งหมดนะครับรอบที่สองเนี่ยเขาว่ากันว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยช่วยเหลือคนที่ต้องการเงิน down payment ตัวนี้จริงๆนะครับผมทีนี้การวางแผนเนี่ยถ้าใครคิดที่จะซื้อบ้านรอบนี้นะครับเราต้องทำการคุยกับ banker กับ lender ได้แล้วนะครับว่าเราทำการเราได้ pre approve ที่เท่าไหร่ เพราะถ้าเรารอเนี่ยครับอย่างที่มอสพูดไป สามร้อย ล้านเหรียญรอบแรกเนี่ยหมดภายใน เก้า วัน กว่าเราจะทำการ pre approve แล้วเรารอสมัครเนี่ยครับเก้าวันไม่ทันนะครับผมเราต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เลยเพื่อดูว่าตอนนี้เราได้กู้เท่าไหร่ หลังจากที่เราทราบตัวเลขแล้วนะครับว่าแบงค์ให้เรากู้เท่าไหร่เราบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เราไปคุยกับ realtor เลยครับนี่ฉันได้ตัวเลขมาเท่านี้บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้านหลังไหนที่ฉันควรจะไปดูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน neighborhood ได้นะครับเปลี่ยนเอ่อ school district หรือเปลี่ยนบ้านที่มันใหญ่ขึ้นมาได้เลยนะครับผมเราต้องทำการ research นะครับแล้วก็เข้าไปดูบ้านตรงนั้นได้แล้วนะครับเราจะรอให้โปรแกรมนี้ออกมาแล้วเริ่มไม่ได้นะครับผมหลังจากที่เราดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าโปรแกรมนั้นออกมาปุ๊บเราสมัครปุ๊บวันเดียวสามารถยื่น offer ได้เลยนะครับผมนี่คือการคือการวางแผนทั้งหมดนะครับถ้าใครมีคำถามตรงไหนนะครับสามารถติดต่อตามเพจนี้ได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่มีข้อกำหนดข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้นนะครับผมขอบคุณมากครับ